สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR TALK กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ประเด็นที่จะคุยกันเนี่ย เนื่องจากสืบเนื่องมาจากวันนี้ไปคุยกับลูกค้านะครับ แล้วก็มีประเด็นสอบถามมาว่า ในเรื่องของ feedback นะมันเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดียังไงนะเราควรจะให้ manager ของบริษัทเราเนี่ย feedback พนักงานหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ฟังคิดยังไงฮะกับคำว่า feedback นะครับแปลเป็นไทยจริงๆ feedback นี่แปลยากเหมือนกันนะฮะก็คือโดยส่วนมากก็จะแปลว่าการให้ผลสะท้อนกลับ ซึ่งฟังแล้วมันก็ดูแปลกๆ ก็เลยขออนุญาตว่าใน podcast ตัวนี้ผมขออนุญาตทับศัพท์ไปเลยนะครับว่า feedback นะจริงๆการ feedback ถ้าเราว่ากันด้วยคำนิยามเนี่ยมันก็คือการ บอกนะฮะถึงผลลัพธ์บางอย่าง บอกถึงความคืบหน้าบางอย่างให้กับ คนที่ เขาต้องการจะประสบความสำเร็จนะครับ อย่างสมมุติว่าในในมุมของการบริหารผลงานพนักงานเนี่ย ถ้าเราตั้งเป้ากับพนักงานไว้เรียบร้อยแล้วว่าทั้งปีนี้เขาจะต้องทำเป้าหมายให้ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ในแต่ละเดือนเนี่ยพนักงานจำเป็นที่จะต้องทราบว่าขณะนี้ผลงานของเขาถึงตรงไหนแล้ว นี่แหละนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งของ feedback นะครับ feedback จริงๆแล้วมันเป็นการบอกถึงข้อมูลให้กับ หลายๆคนนะครับทราบว่าขณะนี้เขาจะต้องพัฒนาเขาจะต้องปรับปรุงตัวเองยังไงบ้างนะครับตัวอย่าง feedback อันหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะทำอยู่ทุกวัน ก็คือการส่องกระจกเงา นะฮะเวลาเราแต่งตัวเสร็จถ้าท่านเป็นสุภาพสตรีแต่งหน้าเสร็จหรือว่าตอนแต่งหน้าเนี่ย ท่านไม่ดูกระจกแต่งหน้านะฮะถามว่าได้ไหมอาจจะบางท่านอาจจะบอกว่าได้นะครับแต่พอหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วผมว่าทุกท่านน่ะต้องอยากจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราแต่งหน้าสิ่งที่เราแต่งกายมาเรียบร้อยเนี่ยมันออกมาแล้วมันมันใช่ไหมมันเรียบร้อยในแบบที่เราอยากจะเป็นไหมถูกไหมครับท่านก็จะเดินไปส่องกระจกเงา ว่าอ่าออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างกระจกเงาบานนั้นล่ะครับคือ feedback ที่เป็นตัวบอกท่านว่าการแต่งกายวันนี้การแต่งหน้าวันนี้การทำผมวันนี้มันใช่หรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ท่านทำไงครับท่านก็ปรับแก้นะครับจนกระทั่งมันใช่แล้วถึงจะออกไปทำงาน นี่เป็นตัวอย่างชัดๆเลยว่าจริงๆแล้วด้วยธรรมชาติของคนเราเขาต้องการ feedback เขาต้องการจะรู้ว่าขณะนี้ตัวเขาถึงไหนละเขาต้องการรู้ว่าตัวขณะนี้เมื่อเทียบกับเป้าแล้วเขายังห่างแค่ไหนและเขาต้องพัฒนาอะไรอันนี้เป็นธรรมชาติแต่พอเข้ามาอยู่ในองค์กรแล้วเชื่อไหมครับว่าพนักงานส่วนใหญ่ไม่ชอบ feedback เลย นะครับเขามอง feedback เป็นเรื่องของ สิ่งที่ น่ากลัวครับ คือผมเคยเคยทำวิจัยแบบทำโพลเล็กๆนะฮะเวลาไปสอน กลุ่มผู้จัดการเวลาไปสอนกลุ่มหัวหน้างาน นะฮะแล้วก็รวมถึงสอนพนักงานด้วยนะครับว่ารู้สึกยังไงถ้าผมพูดถึงคำว่า feedback รู้สึกยังไงถ้าหัวหน้าจะต้องเรียกเราไปแล้วก็บอกว่าผมจะให้ feedback คุณนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบในห้องเลยเหมือนกันว่า feedback คือ ภาพเชิงลบ แปลว่าเรากำลังจะถูกหัวหน้าเรียกไปด่าใช่ไหม นี่คือมุมมองของพนักงานส่วนใหญ่ พอฝรั่งเขาเอาระบบ feedback มาใช้เนี่ย มันเลยทำให้พนักงานในบ้านเราเนี่ยรู้สึกแบบแปลกๆว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องถูกนายเรียกไปด่าด้วย ซึ่งจริงๆเราต้องเรียนว่า feedback เนี่ยมันไม่ใช่เชิงลบนะฮะ การใช้ระบบ feedback เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นภาพในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบ แต่คนใช้อะครับ เขาชอบที่จะตำหนิติเตียนมากกว่า มันเลยทำให้ภาพเชิงลบเนี่ยมันติดกับตัวพนักงานไปทั้งหมดเลย นะครับ เราลองมาดูกันก่อนว่า feedback มันมีความสำคัญยังไงแล้วกันนะครับ ตัวแรกเลย feedback เนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการที่เราใช้ในการแจ้งความคืบหน้าของพนักงาน นะครับ ว่าขณะนี้พนักงานทำงานไปถึงไหนแล้ว เป้าหมายในแต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยมันคืบไปถึงไหน นะอันนี้คือแจ้งความคืบหน้าอย่างตัวอย่างว่าผมมีลูกน้องเป็นเซลล์เนี่ยแล้วผมบอกว่าปีนี้คุณต้องขายให้ได้เท่านี้ล้านบาทนะไอ้สมมุติว่าตั้งเป้าว่าคนหนึ่งต้องขายได้สิบสองล้านบาททั้งปี เพราะฉะนั้นแต่ละเดือนนั่นแปลว่าทุกเดือนจะต้องมีเป้าเข้ามาในบริษัทเนี่ยอย่างน้อยเดือนละหนึ่งล้าน ครบปีจะได้สิบสองล้านพอดี ทุกเดือนเราก็จะต้องมีการแจ้งเขาว่าขณะนี้หนึ่งเดือนผ่านไปแล้วนะ เป้าหมายที่คุณทำได้ ห้าแสน จากหนึ่ง เอ่อ actual นะฮะ ยอดขายที่คุณทำได้คือ ห้าแสน จากเป้าคือหนึ่งล้าน ขาดไป ห้าแสน เราจะได้บอกเขาได้ว่าขณะนี้เขาถึงไหน ขาดตรงไหน บอกเขาเพื่ออะไรครับ เป้าหมายจริงๆคือเพื่อเดือนถัดไปจะได้เร่ง จะได้พัฒนา จะได้รู้ว่าเรา อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราไม่ได้เป้าในเดือนนั้น เดือนที่แล้วนะครับ เดือนนี้จะได้ทำการพัฒนาเพื่อทำให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้น นี่คือวัตถุประสงค์ในการบอก feedback นะฮะ อันที่สองก็คือแจ้งผลงานอะ feedback ว่าขณะนี้ในในมุมของผลงานทั้งผลลัพธ์ ในมุมของ พฤติกรรมนะฮะบางตัวว่าอะไรได้บ้างที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะอันนี้คือเป็นตัวบอกเพื่อที่จะทำให้พนักงานรู้แล้วก็เอาตัวนี้ไปพัฒนาต่อ สังเกตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งความคืบหน้าหรือแจ้งผลลัพธ์ของงาน สุดท้ายแล้ววัตถุประสงค์ของการให้ feedback คือเพื่อให้พนักงานพัฒนาต่อยอดออกไป นะครับ เพราะฉะนั้น feedback เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากถ้าองค์กรของท่านต้องการที่จะวางระบบในการพัฒนาโดยเฉพาะระบบที่เราเรียกว่า coaching ถ้าท่านต้องการจะโค้ชพนักงาน หรือสร้างระบบที่ให้ผู้จัดการทุกคนต้องเป็นโค้ชสอนให้กับพนักงานให้เขาพัฒนาได้เนี่ย coaching มัน หนีเรื่อง feedback ไม่พ้น หลายท่านจะเห็นนะครับว่าสองคำนี้บางทีมันไปด้วยกันนะฮะ feedback and coaching feedback and coaching นะครับก็คือการจะโค้ชแล้วก็การจะสอนพนักงานได้ หรือสอนใครก็แล้วแต่ได้เนี่ย ก่อนอื่นเราคงต้องมีการสังเกตว่าเขามีพฤติกรรมอะไรบ้างที่ต้องพัฒนา มีพฤติกรรมอะไรบ้างที่ต้องเปลี่ยน พอรู้แล้วเราก็ต้องบอกถูกไหมฮะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าต้องเปลี่ยนนะ เนื่องจากพฤติกรรมคุณทำอะไรไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือ feedback พอเขารู้แล้วนะฮะ คนที่ถูกโค้ชรู้แล้วว่านี่คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยน เราถึงจะเอาเรื่องพวกนี้มาโค้ชเขาต่อได้ เพราะฉะนั้นการ coaching มันไม่ใช่แค่เรียนเรื่อง coaching การ coaching ที่ดีก็ต้องเรียนเรื่องของเทคนิคการให้ feedback ด้วยเหมือนกัน นะครับ หลายท่านอาจจะบอกว่าโอ๊ยไม่เห็นต้องมาฟีดบ่ง feedback อะไรเลย อีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในในมุมของการพัฒนา แล้วเราต้องอาศัย feedback เนี่ย ผมมักจะชอบยกตัวอย่างเรื่องของการตรวจร่างกายประจำปีครับ ท่านผู้ฟังเคยเคยตรวจร่างกายไหมฮะ ผลการตรวจร่างกายมันเนี่ยออกมาเป็นยังไงฮะ ถ้าท่านเคยตรวจเนี่ยจะออกมาชัดเจนเลยนะครับว่าอย่างสมมุติว่า น้ำตาลในเลือดนะออกมาเท่าไหร่ แล้วก็จะผลการตรวจเนี่ยที่เป็นรายงานการตรวจเนี่ย มันจะมีมาตรฐานกำกับไว้ครับว่าน้ำตาลในเลือดต้องอยู่ในเกณฑ์เท่านี้ถ้ามันสูงกว่านี้แปลว่าน้ำตาลสูงนะนะคอเลสเตอรอลต้องอยู่ในเกณฑ์เท่าไหร่นะครับยูริกต้องอยู่ในเกณฑ์เท่าไหร่การทำงานของตับเป็นยังไงบ้างต้องอยู่ในเกณฑ์ตัวเลขเท่าไหร่ สิ่งเหล่านี้มันคือตัวบอกเรานะฮะมันคล้ายๆ feedback นะครับสมมุติว่าเราเราต้องการจะมีสุขภาพแข็งแรงเราต้องการมีสุขภาพร่างกายที่อยู่ยงคงกระพันนะครับเจ็บป่วยยากนั่นแปลว่าท่านจะต้องพัฒนาหรือว่ารักษาสภาพร่างกายให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดให้ได้โดยเฉพาะมาตรฐานในการตรวจร่างกายทุกตัว เราจะรู้ตรงนั้นได้ยังไงนั่นแน่นอนท่านก็ต้องไปตรวจร่างกายแล้วก็ต้องรับ feedback มาจากผลการตรวจสุขภาพนั่นแหละ เห็นไหมครับถ้าเราไม่มี feedback ตัวนั้นเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าขณะนี้เราต้องคุมน้ำตาลแล้วยังขณะนี้คอเลสเตอรอลเราเป็นเท่าไหร่ขณะนี้เราต้องออกกำลังกายขนาดไหน ใช่ไหมฮะนี่คือประโยชน์ของ feedback นะครับเลยอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่าถ้าระบบในองค์กรของท่านเนี่ย ใช้เรื่องของ feedback ทางฝ่ายบุคคลเองกับผู้บริหารเองคงต้องให้ความเข้าใจกับพนักงานทุกระดับเลยว่าเรื่องของ feedback เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะเป็นเป็นเรื่องที่คนที่ต้องการพัฒนาตัวเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทราบอย่างมากนะฮะนั่นคือเรื่องของข้อดีนะครับของการให้ feedback และพอถึงเวลาเข้าใจแล้วตัวถัดไปที่ท่านจะต้องช่วยกันสร้างให้เกิดก็คือ เทคนิค ให้ manager ทุกคนเรียนรู้เทคนิคการให้ feedback ที่ถูกต้องซึ่งเทคนิคตรงนี้ถ้าสนใจไว้เดี๋ยวผมจะเอามาสรุปให้ฟังนะฮะว่าเทคนิคการให้ feedback ที่ดีเป็นยังไงบ้างแต่ประเด็นอันนึงที่ควรจะต้องลบออกไปจากสารระบบความคิดของบรรดา manager ให้ได้นะครับก็คือ manager เนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสมากับลูกค้าผมบางรายนะครับ ตัว manager เองเข้าใจผิด อย่างมากนะครับว่าอ๋อระบบ feedback เหรอตอนนี้องค์กรเราอยากให้ผมเนี่ยให้ feedback พนักงานใช่ไหม เอช อาร์ บอกใช่เรากำลังจะใช้ระบบ feedback เพื่อเอาระบบนี้มาใช้ในการโค้ชแล้วก็พัฒนาพนักงานอย่างต่อเนื่อง manager เองก็เข้าใจมองภาพในใจอย่างเดียวเลยนะครับว่าอ๋อขณะนี้ เอช อาร์ กำลังเปิดโอกาสให้เราด่าพนักงานได้อย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งที่เขาคิดจริงๆนะฮะ พอถึงเวลาเขาก็เรียกลูกน้องมาเลยอ่าตอนนี้ผมจะให้ feedback คุณแล้วนะ ทาง เอช อาร์ กับผู้บริหารทำระบบ feedback มานั่นแปลว่าผมต้องเรียกคุณมาคุยเรื่องนี้ทุกเดือน จากนั้นเขาก็โซโล่เต็มที่ฮะ การให้ feedback ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีของ manager เนี่ยมีแต่เอาสิ่งที่ เป็นประเด็นผิดพลาดมาประจานมาด่า มาบอกกับพนักงานว่านี่คือสิ่งที่ไม่ดี แต่ไม่เคยบอกกับพนักงานเลยว่าแล้วสิ่งที่ดีสิ่งที่ควรพัฒนาคืออะไร สุดท้ายแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยเนี่ยพนักงานเองก็จะเริ่มไม่ไม่ชอบละ เพราะว่า feedback ทำไมมันไม่ใช่มันใช่การด่าอย่างเดียวหรือนะ manager เองก็กลายเป็นว่าได้โอกาสเลยฮะ จากเดิมที่อาจจะไม่ค่อยกล้าด่าลูกน้องก็บอกว่าว่า เอช อาร์ ผู้บริหารวางระบบ feedback เปิดโอกาสให้เราได้ด่าแล้วนะท่านผู้ฟังคิดว่ามันใช่ไหม ผมว่ามันไม่ใช่เลย งั้น feedback ที่ดีนะครับ ก็อยากให้คำแนะนำว่า feedback ที่ดีเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือต้องมีเจตนารมณ์เพื่อการพัฒนา นะฮะถามว่าตำหนิได้ไหมถ้าพนักงานทำผิด ผมว่าตำหนิได้อยู่แล้วโดยปกติ เพียงแต่ต้องเอาความผิดพลาดตรงนั้นเนี่ยแสดงออกแสดงให้เห็นว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร แล้วก็บอกเขา แล้วก็บอกวิธีการที่จะทำให้เขามีผลงานแล้วก็มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น นั่นคือเจตนารมณ์ของการให้ feedback นะถ้าลองมองคนใกล้ตัวก็ได้ครับ ท่านเคยเป็นลูกนะฮะมีพ่อมีแม่ คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกเราว่าอะไรดีอะไรไม่ดี สังเกตไหมฮะผู้ใหญ่ feedback เราเนี่ยเจตนาไม่ได้ต้องการจะฆ่าเราไม่ได้ต้องการจะทำให้เราจมดินถูกไหมครับ แต่เขาบอกเราเพื่อที่จะให้เราพัฒนาไปในทางที่ถูก เช่นเดียวกันหัวหน้ากับลูกน้องเวลา feedback ควรจะมีเจตนาตรงนั้น ควรจะมี feeling ตรงนั้นก็คือพูดไปเพื่อพัฒนา นะครับ อันที่สองก็คือต้องใช้คำพูดอย่างสร้างสรรค์ feedback ที่ดีต้อง พูดถึงข้อเท็จจริงเป็นหลักจะไม่เหมารวม นะคำพูดที่ผมมักจะได้ยินเสมอเวลา manager ให้ feedback ก็คือ โอ้ยทำไมช่วงนี้ถึงทำตัวแย่แบบนี้คำพูดว่าทำไมช่วงนี้ถึงทำตัวแย่แบบนี้เนี่ยมันเป็นการเหมานะครับ ไม่ได้บอกเลยว่าข้อเท็จจริงที่พนักงานทำตัวแย่เนี่ยเพราะอะไร มาสายประชุมสายหรืออะไร แต่เหมาไปเลยว่าทำไมถึงทำตัวแย่แบบนี้ นะหรือบางทีก็เหมาอีกว่าโอ้ยคุณเสนอแต่งานช่วงนี้เสนองานอะไรเนี่ยสมองมีป่ะเนี่ย นะครับหรือไม่เคยพกสมองติดตัวมาเลยหรือเปล่าคำพูดอย่างเงี้ยไม่ควรใช้เลยในในวิธีการให้ feedback ที่ถูกต้อง แต่แปลกนะฮะ เราชอบใช้คำพูดแบบนี้ นะเพื่อเป็นตัวเหมือนกับพูดเหมาเหมาซึ่งจริงๆแล้วบางครั้งเราอาจจะไม่ได้มีเจตนาลึกขนาดนั้น แต่มันเหมาไปแล้วไงครับ พนักงานเองบางทีพอฟังคำพูดอย่างนี้ปุ๊บมันต่อต้านเลย ต่อต้านทันที เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้ feedback เขาเนี่ยบางทีเขาไม่ฟังละ บางครั้งประโยคตามมาเนี่ยมันเป็นประโยคที่เป็นประโยชน์กับเขามาก แต่สุดท้ายเขาไม่ฟังนั้นก็อย่าลืมนะฮะใช้คำพูดอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็ตัวถัดมาคือ feedback ที่ดีต้องมีบรรยากาศเชิงบวกครับ คือกรณีที่เราอารมณ์เสียเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองแล้วเราคิดว่าทำให้เราอารมณ์ไม่ปกติเนี่ยอย่าเพิ่งเรียกพนักงานมาให้ feedback นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเอาอารมณ์ของเราใส่เข้าไปกับการ ใช้คำพูดตรงนั้น แล้วบรรยากาศมันจะเสียไปเลย นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายย้ำอีกทีนะครับ feedback ที่ดีต้องสะท้อนข้อเท็จจริงในการทำงานของพนักงาน นะเช่น พนักงานมาสายบ่อยเราจะบอกว่าหมู่นี้คุณมาสายนะจริงๆมันไม่ชัดนะครับพนักงานจะบอกว่าวันนี้ผมก็ยังมาเช้านี่พี่ เห็นไหมครับมันมันมีข้อโต้แย้งได้เพราะฉะนั้น feedback ที่ดีคือข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรบอกให้ชัดเช่นสัปดาห์นี้วันอังคารวันพุธวันพฤหัสคุณมาสายไปสามสิบนาทีนะเกิดอะไรขึ้นไม่สบายหรือเปล่าอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงมันจะต้องชัดเจนมากเพื่อไม่ให้พนักงานหรือคนที่ได้รับ feedback เนี่ยใช้ช่องว่างบางอย่างในการโต้เถียงจนกระทั่ง การพัฒนาไม่ได้คุยกันเลยกลายเป็นคุยเรื่องของโต้ไปโต้มาแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นอารมณ์และความขัดแย้งขึ้นมา ครับก็ฝากประเด็นเรื่องของ feedback ไว้ประมาณนี้นะครับส่วนเทคนิคต่างๆนานาเดี๋ยวผมจะลองรวบรวมอีกทีหนึ่งนะครับแล้วถ้าท่านไหนสนใจก็ลอง feedback มาก็ได้แล้วผมจะลองรวบรวมแล้วให้เทคนิคกับทุกท่านไปว่าเวลาเราจะ feedback พนักงานเนี่ยควรจะใช้คำพูดยังไงนะครับควรจะเก็บข้อมูลแบบไหนถ้าพนักงานมีอีโก้สูงๆเนี่ยจะมีเทคนิคอะไรที่จะทำให้เขาฟังเราได้บ้าง นะครับเพราะวันนี้โดยสรุปนะครับเรื่องของ feedback ไม่ใช่เรียกพนักงานมาด่าแน่นอนแล้วก็เรื่องของ feedback เป็นเครื่องมือสำคัญมากในการที่จะสร้างระบบการพัฒนาของการ coaching ให้เกิดขึ้นกับองค์กรของเรา ก็ฝากไว้นะครับท่านที่เป็นหัวหน้าถ้าจะ feedback ลูกน้องก็อย่าลืมนะฮะสร้างสรรค์ใช้ข้อเท็จจริงสร้างบรรยากาศในเชิงบวกอย่าเรียกลูกน้องมาด่าด่าด่าอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมให้ feedback คุณแล้วนะอันนั้นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ